แมว <laughs> ดูมันเดินดิแตกตอกแตกตอกแตกตอกเกมนี้นะคะ มีน้องที่ add เรามาเนี่ยเล่นเราก็เลยแบบเอ้ยเห็นน้องเล่นแล้วมาเล่นบ้างดีกว่าแล้วดูดิตอนนี้เป็นบัลเล่ไปแล้วอะ speed fast อุ๊ยเดินต่อแต่แบบช้าๆกระโดด what <laughs> ดูหน้าว้าว <laughs> Ragdoll off แล้วถ้าเราเปิดเอาแล้วถ้าเรากระโดดแล้วเราปิด ragdoll กิ้งวินั่นอะไรอะพิซซ่าเราพิซซ่า เย้เปปเปอโรนีพิซซ่าโอ้อันนี้คือเราเลือกชุดได้
เปปเปอโรนีพิซซ่าวัตถุดิบก็คืออะไรวะขอบพิซซ่ายีสต์เกลือชีสธรรมชาติซอสพิซซ่าเปปเปอโรนีซาลามี่และพริกหยวก
ใช้ตอนที่มีปาร์ตี้แต่ว่าจะเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเขากลัวที่จะโดนทิ้งก็เลยมาแอบอยู่ในนี้ซะเลย เนื่องจากว่าน้องตัวหนักมากนะคะเมื่อกี้น้องเลยแบบว่านอนสักหน่อยดูท่าเดินน้องดิน่าละโอ้น้องเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะ ว้า หวัดดีนายเป็นพิซซ่าเหมือนเราเหรอวิตรงนั้นมีขนมปัง เย้ขนมปัง อุ้ยอย่าตกอย่าตกอยากซนก่อน ถ้าเราทอดอุ้ยมีเสียงทอดด้วยนะ <laughs> แล้วในนี้มีมันฝรั่งอีกขอกระโดดไปเก็บมันฝรั่งได้ไหมนี่เราจะเก็บมันฝรั่งยังไงวะอีกคนเป็นฟักทองด้วยน่ารักมาก อ้าวเย้ potato ออกไม่ได้ละกูออกไปได้มาดูกับเพื่อนที่เรามีตั้งแต่แรกกันดีกว่านะอย่างส้มวัตถุดิบส้มมีใบไม้จิ๋วๆอยู่บนหัวด้วยเนี่ยของชอบแครอทเกลียดเวลาตัวเองกลายไปเป็นน้ำแครอทแล้วก็มีเพื่อนใหม่เป็น potato นะคะเธอหวังว่าจะโดนกินก่อนที่จะงอกต้นและขนมปังนะคะเขาไม่ชอบเลยเวลามีเนยหรือว่ามีแยมมาอยู่บนตัวเขาอะมันทำให้เขารู้สึกเหนียว ไว้ไม่ชอบแบบนี้ต้องอาบน้ำนะคะไปอาบน้ำเฮ้ยตัวเปียกด้วยโอ้ยล้ม ออกไปได้เราลองมาเป็น potato กันบ้างดีกว่านะฮะตรงนี้มีปลากัวด้วยเหรอเดินต่อแตะขึ้น3 2 1ไม่ถึงเอาใหม่ลูกเราเชื่อใจในตัว potato มาเลย potato มา3 2 1เย้ อย่าตกนะโอเคต่อแตะต่อแตะเราต้องไปบนนู้นใช่ไหมเนี่ยอย่าไม่ถึงอย่าตกอย่าตกอ่ะแล้วถ้าบนนี้อ่ะ ไม่ ตรงนี้มีสตรอเบอรี่ เย้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่วัตถุดิบคือสตรอเบอรี่เหมือนจะเป็นคนที่สุภาพแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนพอใช้ได้เลยเพราะงั้นเราจำเป็นที่จะต้องเอาใจใส่เขาสักหน่อยนะคะสตรอเบอรี่อุ๊ยมีรถไฟด้วยเหรอเดี๋ยวเราไปขึ้นเดี๋ยวเราไปขึ้นขอลองขึ้นตรงนู้นก่อนเป็นสตรอเบอรี่ตอนนี้น่าจะเดินง่ายหน่อยวิไปสูงยังอะ ว้าวเป็นสตรอเบอรี่นี่มันสบายจริงๆ ว้าย ไม่สบายละกูเขาเป็นอะไรอะองุ่นเหรอบลูเบอรี่เหรอเป็นอะไรวะน่ะนี่คืออะไรอะเราจะต้องเป็นอะไรที่เล็กกว่านี้เราถึงจะเข้าไปได้เย้ วิทูมีทู เอากูขึ้นไปขึ้นไม่ได้งั้นเราขึ้นวิอะไรมันเล็กๆอยู่ในนั้นน่ะอยากขึ้นน่ะ เอาไปด้วย ไม่เลย เฮ้ย โอ้ได้แล้ว ไว้ไม่น่าเลยนี่เขาทำอะไรกันน่ะว้าดเอากูออกไปโอ้ขอบคุณค่ะมะเขือเทศวิได้แล้วมะเขือเทศวัตถุดิบคือมะเขือเทศความฝันของเขาก็คือการที่จะได้เห็น cherry tomato แบบเป็นๆครั้งแรกสักครั้งวิกล้วย กล้วยจะไปยังไงให้ถึงกล้วยวะไปที่อื่นก่อนแล้วกันตรงนี้มีห้องอื่นด้วยเราจะไม่โดนอะไรใช่ไหมหลังนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรอะ ควาซงแล้วได้ควาซงควาซงเย้ทำไมมีอะไรอยู่ข้างนอกอย่าบอกนะว่าออกได้อะตรงนี้คืออะไรหรอว้าว mango มะม่วงอุ้ยร้องไห้ด้วยวัตถุดิบคือมะม่วงเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากชนนิดนึงก็ทำให้เศร้าแล้วโถไอ้ลูกช้ำหมด ร้องไห้ มีคนผลักหนูลงมาอะไรอะมีไข่พยายามเดินขึ้นเฮ้ยแถวนี้ยังไม่มีว่ะแต่มีข้างในนี้นะเหมือนจะเป็นเลมอนแล้วเราเก็บไม่ได้ไง อันนี้คือเมื่อกี้ speed fast แล้วนะอันนี้คือ speed slow หนูไม่เรียกอันนี้ว่าเดินนะเฮ้ยมนุษย์มาอยู่นี่มันดีจริงๆอะไรในซอกเห็นปะจะไปยังไงอะน่ะไม่ได้แล้วน้องมะม่วงน้องอ้วนไปเดี๋ยวหนูไปหาอย่างอื่นเป็นก่อนนะลูกวันนี้แหละเราจะกระโดดอันนี้ให้ถึงให้ได้เลยนะคะยะอันนี้ถึงอันนี้ถึงตรงนี้เราจะได้ฟักทองได้ มาแล้วจ้าฟักทองอย่าตกนะโอเค pumpkin เย่ตรงนี้มีไข่ด้วยเย่ แล้วตรงนี้ก็มีไข่ อะขึ้นไปตรงนั้นได้ไงอะจะถึงไหมนะไม่น่า ว้ายเกือบปะโทตอนนี้เราเป็นสตรอเบอรี่เราก็น่าจะขึ้นตรงนี้ไหวผ่านเครื่องดูดฝุ่นนะขึ้นมากระเป๋า เย้แล้วเราก็ขึ้นบันได มันคือไม้บรรทัดนั่นแหละ ขึ้นไงวะ เราตัวใหญ่ไปเหรออ๋อนี่ไงฉันเขาพยายามลูกขาตกก็ไม่เป็นไรอะไรขึ้นไงเนี่ย ไม่ถึงตรงนี้มีลมเป่าด้วยอะเราลองขึ้นดีกว่า ไว มันจะไม่ไหวแฮะมาดูกับน้องไข่นะคะใช้มอยส์เจอไรเซอร์ไปตั้ง100 กว่าแพ็คก็เลยทำให้เขาดูเงาวิบวับอย่างนี้เงาเงาวิตรงนั้นมันมีทางปากกัวขึ้นไปข้างบนนี่หว่าไปขึ้นกันดีกว่า ไว วิวินี่อะไรอ่ะ ไอจิ๋ว เชอรี่ โอ้นี่อยากเจอ cherry tomato สักครั้งเดี๋ยวเราพาน้องไปเจอ cherry tomato กันดีกว่ามีมักกะลองด้วยเหรออยากเจอ cherry tomato หนูต้องกระโดดตรงนี้ให้ผ่าน ผ่านแล้วแต่เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีนตรงนี้ขึ้นเอาแล้วกันเข้าไปลูกเป็นไงได้เจอน้องแล้วดีใจไหมดีใจครับแม่หน้าดูไม่ดีใจเลยนะเนี่ย cherry tomato เธอเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อว่าตัวเองเป็นมะเขือเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆแล้ว tomato เมื่อกี้เนี่ยอยากเจอ cherry tomato ไม่ใช่เพราะว่าคิดถึงรักอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นเพราะว่าแบบอยากจะมาบวกกันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคิดว่าน้องจะเข้าตรงนี้ได้ปะ เข้าไปลูก วะ คืออะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ว้า อย่ามายุ่งอุ้ย อย่า ไปลูกหนีหนีหนี หนูเก่งมากที่หนูมาถึงตรงนี้ ว้าย อย่านะอย่าคาบดู เอามาคืนเฉยไม่ดื้อเราดื้อ เฮ้ย ตามมาได้ไง อย่า คาบลูกกลับ ลุงไม่เดินมาตั้งนานปะโถ ปล่อยนะทางนี้ยังไม่เคยมาแต่ถ้ามีเลี้ยวแบบนี้แสดงว่าเคยมาแล้วละสิอ๋อยัง เฮ้ย เสียงแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ อย่ามายุ่งกูเลิกเล่น